Finish the jack now! The final touch we can and must lay at Gutgash's stronghold.
อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมอ่าตอนนี้ เรา
Bask in your glory.
อยู่กันในเกม
Truly, your vision is
Mad Max Yeah เราจะไปเฟี้ยวเงาะกันซิ่ง <coughs> อ่าเดี๋ยวเราจะ
I wager if we destroyed these unholy camps of the Scrotus hordes,
นี่เป็นภารกิจให้ เหมือนเป็นเนื้อเรื่องครับผมตอนนี้
they treat us like
ให้ไป เมือง
kings around here.
กัสแกตสตองฮูก็คือเหมือนไปบ้านใหม่ มาตอนนี้ก็ถึงแล้ว เดี๋ยวผมตัดมาเลยละกัน แย่
Oh, heaven.
เจอใครอีกแล้ว
A wastelander on a bull deer. Plain sight. It's too
เปิดประตูต้อนรับอย่างอย่างดี โอ้โห โดนแน่ๆ เอาเอาปืนไปชี้เขาว่า
Wed in the sacred house of the carb, yet now they travel together as one.
ใจเย็นเพื่อนเขาบอกให้หยุด
Oh, fluster, flutter,
Plenty of time to kill him.
into their frenzy, and they venture forth into the many mysteries
อืมเวลาดีที่จะคิวพวก
the magnificent manifold.
แก
No, no.
<laughs> It
อืมหนวดเฟิ้มเลย
is! It's the little Count of the carburetor. Oh, who could forget that whimpering? And the devious suckling face. Oh, dead a dozen times if you do, boy.
We've come to deal.
Uh, nothing else. I got gas.
So pitch me, little man, before I make a blood sport of your driver here.
Oh, he's no ordinary driver. This one oh, is sent to me by the angel Combustion herself.
Angel, we parley with the water gods here.
We desire to, to make way to the dead Baron. My sanctum. My sanctum is, is destroyed. It's burned. Everything I have is gone. Gone. I, I have nothing left. Please, this car needs healing, she does, and strengthening. Yes, and if, if you let us stay here and, and rebuild, then, then I offer to you these. Uh, the hands of a Blackfinger. Yes.
You'll have one chance from me.
Oh, oh. <laughs> Thanks. Thanks, B. Thanks, B. Yes.
Keep your hands where I can see 'em. Keep the deviant Blackfinger leashed. Don't need any of his perversions on my ship.
I, I need welding wire to do my work.
Make do for now. I'll find you welding wire.
เย้ มา เราก็ไปลุยกันต่อ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวยังขึ้นรถไม่ได้ ไอ้ชัมบักเก็ตนี่ แม่งพูดแค่ มีแบ็คฟิงเกอร์นี่ใครก็ให้เข้าอยู่เว้ย แปลกหน้ามาจากไหนก็ให้เข้าอยู่ เออ
Welding wire.
อยากรู้ว่าโหดไปไหน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ๊ะจบเรื่องนี่จะไปรถเราจะไปอัปเกรดถึงไหนเนี่ยให้อัปเกรดถึงไหน อืม นี่มีเหมือนกันเลย เนี่ย อ๋ออ๋อได้ไปแล้ว ดูสิ เบบี้บาร์เนี่ย นี่มีตังค์ งานนี้อดเลยเนี่ย มาเรียบร้อย อ้าว มา หลัง หลังจากผมใช้เวลานะโอ้โหโคตรนาน
I heard you were gonna help us.
เดี๋ยวผมจะ ลองดูว่ามันได้หรือเปล่า อัปเกรดรถ เอ้าไม่น่าเข้ารถมาเลย ตืด เออเดี๋ยวซื้อก่อนมีตั้งเจ็ดร้อย เอ่อเอาอะไรดี เอ้ยไม่ชอบเลยนั่งกดแล้วออกไง เอิ่มเอาอะไรดีนะ เดี๋ยวอัปเกรดไปแล้ว รีโหลด เอานี้เลยแล้วกัน ดีปะวะ มีอะไรให้อัพอีกไหม อ่ะเอานี้ ก็ รถมันจะไม่แรงว่ะ เอานี้ก็ได้แม่งไม่น่าอัพมาเลย แล้วก็ อืม โอ้โหเด็ดเด็ด เดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน yeah ปึ๊บ กด F ready to build build ดิ นี่ไง build the jack ต้องได้ดิ yeah อ่า ในที่สุดก็เสร็จแล้ว yeah โอ้โหผมโอ้โหโคตรนานอะนั่งไปหานู่นหานี่ มีคนติดปัญหาโคตรเยอะ ไอ้ build the jack เนี่ย
I think the profane camp's magnum opus,
เขาไม่ได้บอกว่าให้แบบ กด F แล้ว
consecrated corpus of the angel combustion.
เป็นเนี่ย
Your guise is now that of the Jack.
R R คาเกิลเออนั่นแหละเป็นเหมือนโปรเจกต์รถ
Ready for anything?
อ่า
It won't be complete until we get the V eight from Gastown.
โอ้โหเนี่ยแหละ แล้วเราก็มีภารกิจใหม่อ่าสีเขียว เย้ มา แต่อันนี้เขาก็เหมือนปลดล็อกแบบล็อกไว้ว่า ต้อง ปลดล็อกแคมป์สักหนึ่งแคมป์อืมเดี๋ยวเราไป แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผม ผมหาวิธี หาวิธีแบบ เก็บเก็บเก็บเศษเหล็กไวๆอ่าไปเจอมาเออก็โอเคใช้ได้เดี๋ยว ทิ้งไว้คลิปต่อๆไปละกันไม่ยากไม่ยากแค่ไปหารถ รถแม่งขนเหล็กอยู่อ่ะมันจะแบบขับตามแมป เนี่ยตามที่เป็นเส้นแดงๆเงี้ยต้องไปลองหาดู ก็เจอมาคันสองคัน อ่าแต่เป็นรถแบบทำอะไรไม่ค่อยได้ แล้วแค่ขับกลับมา อ่าขับกลับมาที่ที่อะไรอะ ที่สตองโฮก็คือเหมือนบ้านของเรา แล้วเราก็จะได้ เศษเหล็กเยอะโคตรเยอะ
Indeed.
นี่ที่ผมได้เจ็ดร้อยนี่คือ
And maybe,
ได้นั้นมาสี่ร้อยห้าร้อยมั้ง
man.
โคตรเด็ด ก็เดี๋ยว ติดตามกัน part หน้านะฮะเดี๋ยวผม เล่นให้ดูสักนิดนึงอันนี้คือ กะมาเล่นเนื้อเรื่องให้ดูอย่างเดียว อ่าไม่ได้ ไม่ได้เล่นแบบ ทุกรายละเอียดเดี๋ยวอาจจะน่าเบื่อไปเพราะผมก็เป็นคนพูดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเคก็เดี๋ยวติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ชอบหรืออยากอัปเดตเกมใหม่ๆก็กด ซับสไครบ์ ไปด้วยนะขอบคุณครับ
Lie low here.